ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 19 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เทกุเทียบศักยภาพ BG กับทางญี่ปุ่นนะ โดย BG ปทุมสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์บนเวทีเอเชียด้วยการอัดเอาชนะชุนัมดราก้อนทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยของเกาหลีใต้ไปถึง 2-0 ทางโทรุโอนิกิเปิดใจเห็นแววว่าทีมไทยมาตั้งแต่ตอนคุมทีมชาติญี่ปุ่นแล้ว ซึ่งปรับรายละเอียดอีกนิดหน่อยจะยกระดับทีมขึ้นไปเทียบเท่าระดับเอเชียอย่างญี่ปุ่นได้ ก่อนที่จะมารับงานที่ BG ปทุม ผมมีโอกาสคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชน ได้เจอกับหลายทีมในย่านอาเซียน ผมมองว่าฟุตบอลในภูมิภาคนี้มีความหวังที่จะพัฒนาขึ้นได้ เหลือแค่ปรับเรื่องรายละเอียดเล็กน้อย ยกตัวอย่างที่ BG ตอนนี้ นักเตะของเรานั้นเริ่มเข้าใจรูปแบบมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเข้าใจหน้าที่ของแต่ละคนว่าต้องทำอะไรในสนาม ซึ่งแต่ละสโมสรทำให้นักเตะเข้าใจตรงนี้ได้ ก็จะยกระดับทีมขึ้นไปเทียบเท่าระดับเอเชียอย่างญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยชุด U17 ปีประกาศ 30 รายชื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย งานนี้มีเซอร์ไพรส์นะ โดยทีมชาติไทยชุด U17 ปีทำการประกาศรายชื่อ 30 แข้งชุดเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์มีโชติกะเหมือนตา น้องคนเล็กของ2แนวรุกตัวเทพ ทีมชาติไทยชุดใหญ่คือสุภโชคและก็สุพนัทติดทีมในชุดนี้กันอีกด้วย โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อ 30 นักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเข้าแคมป์เก็บตัวเตรียมความพร้อม ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือก ซึ่งการเก็บตัวในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ที่จะเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 เมษายนโดยทีมชาติไทยชุด U17 ปีชุดนี้นำทัพมาโดยพิภพอ่อนโม หัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยซับบาดอร์บาเรโลกราเซีย และก็ชยกรถนัดเดินข่าว และก็รัตที เอื้อธนไพศาล เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ โดยรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีจำนวน 30 คนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน ธนกฤษอุ่นรัก ธีรพัฒน์ปรือทอง ณัชนนท์จันดี ศิวัฒน์พิรธรรมวัฒน์ จิรเดชใต้จันกอง ชนสรโชคราบ อาทิตย์แสนกล้าธกิสนุคุปะตานาวิน ธนกฤษล้อมนาค พัชรพลเหล็กกุล ต้นตะวัน ปุณทมุนี รัฐธรรมนูญดียิ่ง กิติพัฒน์บุญด้วง โชติกะเหมือนตา พงพัฒน์พงวาริน ณัฐวุฒิอินนอก ดุษฎีบุรณจุธานนท์ จิรพลแซ่หลิว พีรวิทย์คิดรอบ จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ชโนไทยคงเหม็ง ธนกิจโชติเมืองปัก พัฒนวัฒน์เขตชมพู สุรชัยบุญชาวรี ธนชัดเบญจมิน อนุมัติศรีวงแก้ว นันทิพัฒน์ใจมั่น ธีรวิทย์เกาทัน มงคลชัยเหล็กพิมาย และก็คงนัทท้วมทองดี สำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่อาคาร1กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะฮะวันศุกร์ที่ 2 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาและการเก็บตัวครั้งนี้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง1นัดในวันพุธที่ 7 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาพบกับทางครองโคนโปลิเทโลอะคาเดมี่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจน้องๆอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดU17 ปีครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดินหน้าต่อมาดามแป้งเรียกประชุมทีมงานช้างศึกทั้ง2ชุดในวันนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมทำศึกฟุตบอล3รายการอย่างต่อเนื่องทั้งชุดใหญ่และก็ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเริ่มต้นจากการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ตามด้วยการแข่งขันฟุตบอลชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานและในส่วนของช้างศึกชุดใหญ่ก็มีคิวเตะในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานเช่นเดียวกันโดยก่อนหน้านี้การเตรียมทีมชาติไทยชุดซีเกมได้เกิดปัญหาของการแข่งขันที่ทับซ้อนกับโปรแกรมฟุตบอลภายในประเทศทั้งศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก 2021 ฟุตบอลรีโวลีกคัพ 2021 และฟุตบอลช้าง FA คัพ 2021 จึงได้มีการแถลงข่าวจากทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยฐานะผู้จัดการทีมชุดนี้ จากนั้นทางด้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดการประชุมร่วมกับทางมาดามแป้งและทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยรวมถึงสโมสรสมาชิกก่อนจะมีมติให้เลื่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดสุดท้ายในวันที่ 7 พฤษภาคมมาเป็นวันที่ 4 พฤษภาคมส่วนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนั้นและก็รอบชิงของศึกรีโวลีกครับจะถูกเลื่อนจากวันที่ 11 เป็นวันที่ 15 พฤษภาคมไปเป็น 25 และก็ 29 พฤษภาคมตามลำดับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของการแข่งขันดังกล่าวไม่ใช่การแข่งขันในช่วง FIFA Day ตามช่วงปฏิทินของทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA Day ก็ได้ทำให้สโมสรตัดสินใจไม่ส่งนักเตะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมนำมาโดยชลบุรี FC ที่ยังยืนยันหนักแน่นถึงหลักการดังกล่าว ซึ่งล่าสุดแล้วในส่วนของการเตรียมทีมต่อไปนั้น ทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดซีเกมได้มีการเรียกประชุมทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยทั้ง2ชุด ไม่ว่าจะเป็นมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เจเด็ดมีลาภและก็หนึ่งฤทัยสระทองเวียน2ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่รวมถึงโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะและก็โชคทวีพรหมรัตน์เฮดโค้ชและก็ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีมาประชุมกันในวันนี้เวลา 10:30 น.โดยเรื่องที่คาดการณ์กันว่าจะมีการประชุมก็คือการสรุปรายชื่อนักเตะ 20 รายที่จะเดินทางไปแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 ซึ่งรวมถึงการเคาะรายชื่อ 3 นักเตะโควต้าอายุเกิน 23 ปีนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการกำหนดทิศทางการเตรียมทีมร่วมกันของทีมชาติไทยทั้ง2ชุดในช่วงที่หากว่ามาโน่โพกิ้งจะต้องเดินทางไปคุมทีมชาติไทยชุดซีเกมซึ่งจะทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเรียกเก็บตัวเริ่มต้นในวันที่ 16 พฤษภาคมต้องมีคนที่จะขึ้นมาคุมซ้อมแทนที่มาโน่ในช่วงเวลาดังกล่าวและอาจจะรวมไปถึงการคุมทีมลงแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องจำนวน 2 แมตช์ด้วยกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเกาหลีหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมไทย BG ปทุมที่เอาชนะจุมนำดากอนได้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลเกาหลีกันดีกว่าว่าเขาจะมีความอึ้งทึ่งเสียวขนาดไหนเริ่มจากคอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกันฉันผิดหวังกับวิธีที่พวกคุณเล่นนะ คอมเมนต์ต่อมายอมรับ BG แข็งแกร่งกว่าที่คาดคิดเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาขอพูดตามตรงฉันมองว่าแมตช์นี้เล่นได้ดีกว่าแมตช์ก่อนหน้านี้ปัญหาอยู่ที่กองหน้า2คนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา BG มีการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะ คอมเมนต์ต่อมานั่งชมผ่านหน้าจอทีวียังสัมผัสได้ว่าอากาศคงจะร้อนมากเลยพวกเขาพยายามวิ่งสู้กันอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเข้มแข็งเอาไว้นะดราก้อน คอมเมนต์ต่อมายินดีกับไทย BG ปทุมพวกคุณมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากทุกคนฉันชอบเกมวันนี้มากมากกว่าวันเสาร์อีกนะ คอมเมนต์ต่อมาเกี่ยวกับสภาพอากาศจึงเป็นเกมที่ยากสำหรับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมายังมีอีก4เกมข้างหน้าพวกเราจะเชียร์กันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเข้มแข็งเอาไว้นะเกมยังไม่จบในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา BG ทำให้เห็นแล้วว่าพวกเรายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาถ้าจังหวะนั้นพวกเขาทำประตูได้รูปเกมคงจะเปลี่ยนแปลงออกไป คอมเมนต์ต่อมาสู้กันต่อไปชงนำ คอมเมนต์ต่อมาอย่าเพิ่งท้อแท้กับการแข่งขันที่ผ่านมาพวกเรายังเหลืออีก4เกมรอเจอกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา BG มีการเล่นที่เด็ดขาดกว่าชุมนำนะ คอมเมนต์ต่อมาขอให้พวกคุณสู้ต่อไปชุนนำดากอน และคอมเมนต์สุดท้ายก็บอกว่า BG ของไทยจะเป็นทีมระดับเอเชียในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากเชียร์พวกเขาสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 19 เมษายน 2565 โดยแชมป์ครั่งฟุตบอลไทยครับ